บอกให้น้องนั่ง
ไนโน่ไนโน่มองกล้องสิ
ไนโน่ไนโน่
น้องมองกล้องยิ้มเลยค่ะ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
น้องอะไรไนโน่ครับ
เจ็บ โนโน่ครับ
มันปวดปะเนี่ย
เจ็บ
กรีดด้วยกรีดด้วย
กรีดกรีดสิกรีดสิ
เออ
กรีดสิ
ไอ้มันกระจายกันอยู่แล้ว
คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร
อะไร
คนนี้ชื่ออะไรคะ
ยิ้มหวานเร็ว
เออ
เออ อันนี้คนนี้เล่นกล้องนี่ นี่คนนี้นี่
ยิ้มหวาน
เขย่าเขย่ากล้องนี่เขย่ากล้องนี่อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเขย่าเลย
เออคนนี้
คนนี้เป็นเว้ย
คนนี้ดารา
รู้เลยหลานใครเนี่ยฮะ
เออทำยิ้มหวาน หนูยิ้มหวานใส่กล้องนี้หวาน ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวาน เออ
ไนโน่จุ๊บแก้มน้องสิ
ไนโน่หอมแก้มน้องสิ
เอ๊ะโน่โน่หอมแก้มน้องจิ
หอมแก้มน้องดิ
หอมแก้ม
หอมแก้มน้องฟางไง
หน่อย
เอากอดคอกันกอด
เดี๋ยวฟางหอมเอง
เออ เห็นไหมโอ้
กอดกันกอดกัน
สั่งมาก
หอมกัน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 
เออ
กูตายกูตายกูตายหลานกูตายโอ้ตายตายตายน้องโอ้ตายตายอ๋อน้องมันใหญ่กว่าพี่ไง